สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องชาวสวนคนสวยนะคะมาพบกันกับไอวี่นะคะวันนี้นะคะก็จะมาปลูกนะคะสบู่เลือดหรือว่าบอระเพ็ดพุงช้างกันนะคะทุกคนไอวี่ก็มีเทคนิคงานการปลูกแบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆมาค่ะเดี๋ยวมารับชมวิดีโอของไอวี่นะคะทุกคนมาเลยจะมาเลยอันนี้นะคะจะเป็นว่านนะคะบอระเพ็ดพุงช้างนะคะที่เราแช่น้ำไว้นะคะเป็นเวลาหนึ่งวันนะคะอันนี้ไอวี่จะทำแบบธรรมชาติเลยนะคะไม่ได้เอ่อเขาเรียกอะไรนะไม่ได้ใส่ตัวช่วยนะคะไม่ได้ใส่สารช่วยนะคะบางคนเขาจะใช้ เอ็ม ร้อยผสมกับน้ำแล้วก็แช่ไว้สี่ชั่วโมงนะคะแต่ทีนี้ไอวี่ไม่ได้ไม่ได้ใช้ เอ็ม ร้อยนะไอวี่ก็แช่ในน้ำแบบนี้นะคะหนึ่งคืนเท่านั้นนะคะแล้วถ้าเกิดหัวไหนที่สมบูรณ์นะคะเขาจะมีตรงนี้ค่ะเป็นต้นงอกขึ้นมานะคะเดี๋ยววันนี้เรามาปลูกกันนะคะก็จะปลูกสองต้นเลยนะคะเดี๋ยวจะเริ่มที่ต้นนี้ก่อนนะคะต้นนี้เพราะว่ามีงอกออกมาแล้วนะคะหัวเขาแบบสมบูรณ์มากนะคะทุกคนก็เลยแบบงอกออกมาก่อนเร็วนะคะส่วนผสมนะคะที่จะต้องปลูกนะคะก็คือเราจะใช้ดินนะคะเป็นดินร่วนนะคะดินร่วนนี้นะคะเราก็ใช้ดินง่ายๆเลยค่ะดินจากบ้านเราเองนะคะหรือว่าบ้านใครไม่มีดินร่วนนะคะก็ไปหาซื้อดินร่วนได้เลยจ้าแล้วก็มีกระถางสำหรับปลูกนะคะอันนี้กระถางตัวนี้นะคะวิจะใช้เป็นกระถางสองนิ้วนะคะเพราะว่าอะไรเราก็ดูขนาดที่เหมาะสมกับหัวเขานะคะไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะแล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะกระถางนะก็พอดีพอดีแบบนี้นะคะก่อนอื่นนะคะเราจะต้องหาหินนะคะมาอุดรูกระถางไว้นะคะแบบนี้นะคะวิก็เอาหินมาอุดไว้ก่อนนะคะนี่นะคะเอาหินมาอุดไว้นะคะประมาณนี้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้ดินนะคะเขาไหลลงไปข้างล่างนะคะก็จะใช้ดินนะคะใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปใส่ลงไปให้เกือบเกือบเต็มนะคะเกือบเต็มกระถางเนาะเพราะว่าหัวบัวบกเนี่ยเราจะเอ่อไม่ได้ไม่ได้ฝังทั้งหัวนะเราจะไม่ใช่บัวบกสิอันนี้เป็นบอระเพ็ดพุงช้างเนอะบัวบกก็อีกตัวหนึ่งเนาะอ่ะอันนี้ทำบอระเพ็ดพุงช้างอยู่จะไปพูดถึงบัวบกทำไมล่ะไอวี่โอ้ยเดี๋ยวคนฟังก็จะงง
เดี๋ยวนะคะ
อ่าเราก็ใส่ประมาณนี้เนาะใส่ประมาณนี้แหละไม่ต้องอันนี้มากมายนะคะนี่นี่ ใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วหัวนี้นะคะเราก็มาจิ้มไว้เลยนะคะ วางนะคะกดเขาลงไปนิดนึงนะคะนี่แค่นี้เองนะคะแล้วใครนะคะมีหินสวยๆนะคะก็เอามาโรยรอบๆได้เลยนะคะเดี๋ยวไอวี่ต้องหาก่อนนะว่าไอวี่มีหินหรือเปล่าอ้าวทีนี้ไอวี่ไม่มีหินนะคะแต่ว่าไอวี่มีแร่ภูเขาไฟนะคะ วี่ก็ใส่เข้าไป หรือดินภูเขาไฟนะคะใครมีก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะเพื่อความสวยงามด้วยนะคะแล้วก็เพื่อให้ดินนะคะเขาร่วนซุยนะคะนี่นะคะ ใส่เข้าไปรอบๆ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมารดน้ำกันนะคะนี่ รดน้ำไปเลยนะคะแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะคะว่า กี่วันนะคะเขาจะถึงเป็นต้นนะคะให้เราเชยชมนะคะทุกคน นี่นะคะวีก็ปลูกแล้วนะคะสองต้นนะจ๊ะทุกคน ทีนี้บอระเพ็ดพุงช้างนะเขาก็จะมีตัวผู้กับตัวเมียนะคะซึ่งใบเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปอีกนะคะแล้วเดี๋ยววันไหนนะคะที่เขาออกดอกออกใบมานะคะเดี๋ยววีก็จะมาอัปเดตนะคะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอของไอวี่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้วี่ด้วยนะคะทุกคนและพบกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะบ๊ายบายไปเลยจ้า